ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับมิเนวาค่ะ วันนี้เช็คพลังงานทวินเฟลมกันนะคะ เรื่องราวภาพรวมของคุณกับคู่ทวินในช่วงเวลานี้เนี่ย มันมีการ พักเบรก การสื่อสาร การปฏิสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่ก็ยังมีความรอคอย ความรู้สึกดีๆ แล้วก็มีความคาดหวังว่ามันจะมีการกลับมาที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม หรือการติดต่อสื่อสารที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ยังมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง บางคนจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆ หรือว่าความสัมพันธ์ซ้อนทับ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับ คนรู้จัก หน้าตา ทางสังคม เพื่อนๆ อะไรพวกนี้ค่ะ ที่อาจจะมีช่วงเวลาที่เหมือนต้องไปทำบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่สามารถจะเข้ามาสื่อสารหรือพูดคุยได้ หรือบางครั้งมันหมายถึงเพื่อนๆเขาแนะนำว่าอย่าเพิ่งติดต่อมาอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันยังมีจุดที่เหมือนมันไม่คลิกในโอกาสสำหรับการสื่อสารที่ดีในช่วงเวลานี้ แต่มันไม่ได้แย่สำหรับความรู้สึกที่มีต่อกันนะ มันยังมีความรอคอย มีความคาดหวัง มีพลังงานบางอย่างที่ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะได้กลับมาอีก เดี๋ยวก็จะได้เจอกัน เดี๋ยวก็ได้คุยกันอีก ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลให้ต่างคนต่างเลือกนิ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ความคิดที่เขามีต่อคุณช่วงเวลานี้อะค่ะ เขารู้สึกเหนื่อยใจกับ การนิ่ง ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขาอยากจะเก็บตัวไม่อยากสื่อสาร รอคอยเวลาที่ดีก่อน รอความสัมพันธ์ของตัวเขาเองที่ เป็นคนที่มีความสุขในชีวิตได้ เป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ เป็นคนที่มั่งมีเงินทอง เหมือนเขากำลังบ่มเพาะบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะมองคุณเป็นคนที่อยู่ไกลเกินเอื้อม เป็นคนที่ดูแล้ว มันเหมือนกับเป็นคนที่ใช่แต่ยังไม่ใช่เวลาของเราอะ เป็นอารมณ์ที่แบบรอจังหวะของการเติบโต ทำงานหลายอย่าง แบกภาระหลายเรื่องราว แล้วก็ไม่กล้าที่จะสื่อสารไปกับคุณ เพราะกลัวว่ามันยังไม่ ไม่ใช่จังหวะที่เขาจะคุยอะไรได้อะค่ะ เขาอาจจะพัฒนารอให้เขาอะอยู่ในจุดที่มั่นใจในตัวเอง โตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอยู่ในจุดที่สามารถจะแก้ไขปัญหาเมฆหมอกที่บัง ความสุขความสำเร็จในชีวิตเขาให้มัน มีชีวิตที่ดีกว่านี้ก่อน บางคนอยู่ในจังหวะชีวิตที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เขาอาจจะอยากเดินทางมาแต่ทำไม่ได้ ปัจจัยไม่พร้อม ปัญหาเยอะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของครอบครัวไม่เห็นด้วยหรืออะไรพวกนี้ แต่ว่าเขาก็รอคอยแล้วก็แอบส่องแอบมองแอบคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ แต่เก็บความรู้สึกไว้ไม่ให้คุณรู้ว่าเขาแอบส่อง แล้วก็มานั่งทุกข์อยู่คนเดียวว่า เออ ทำไมกันนะ ฉันน่าจะ ได้เวลาสื่อสารหรือว่าได้เวลาไปหาแล้ว แต่ว่าการเงินการงานชีวิตยังไม่ดีขึ้นสักที ยังไม่สามารถที่จะไปเพื่อพูดอะไร ว่าเขาได้เติบโตได้สักครั้ง มันเหมือนเขามีความน้อยเนื้อต่ำใจนิดๆ แต่เขารู้ว่ามันจะมีจังหวะที่เขาจะได้เป็นคนที่ดีพอสำหรับการไปเจอคุณอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ก็เลยเหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ห่วงเนื้อห่วงตัว ไม่ยอมออกสื่อโซเชียลหรือทำให้คุณรู้ว่าเขาแอบส่องคุณอยู่ ก็จะส่องเงียบๆไปนะคะ แอบมองไกลๆห่างๆอย่างห่วงๆ ส่วนคำแนะนำจาก Higher Self อะค่ะ ช่วงนี้เป็นเวลาสำหรับการเยียวยารักษา เป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง move on ไปข้างหน้า ต้องมองไปในที่ที่เป็น ที่ทางของคุณและกล้าที่จะไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันจะดีขึ้นกว่านี้นะ แต่ว่าคุณจะต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็เหมือนมันมีการ separate การแยกจากการไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อที่จะไม่เกิดความบาดหมาง หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีต่อกัน มันก็เลยเหมือนเป็นการปกป้อง เพื่อที่จะให้คุณและเขาอะอยู่ในพื้นที่ที่ดีสำหรับตัวเองในการเติบโต และมันเหมือน มันต้องมีการเติบโตมากพอที่เราจะปกป้องหรือว่าช่วยเหลือกันและกันได้จริงๆ มันเหมือนเรารู้สึกว่าพลังงานมัน มันเป็นการเติบโตทั้งคู่ใน เวอร์ชั่นที่เหมาะกับตัวเอง แต่ว่ามันโตเพื่อที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วสามารถ support ทั้งในแง่ของความรู้สึกแล้วก็การใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ ดังนั้นมันจึงมีช่วงเวลาที่เราต้องห่างๆกันไปเพื่อ save ใจตัวเองก่อน เพื่อให้คุณพัฒนาความรู้สึก เป็นคนที่เต็มเปี่ยมจากภายใน เป็นคนที่มีความกล้าหาญ แล้วก็การเยียวยาบาดแผลนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะมองชีวิตไปข้างหน้าได้จริงๆ ไม่ต้องกลับมารู้สึกเจ็บปวดกับอดีตอีกแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่ จิตวิญญาณต้องการให้คุณกลับมาดูแลตัวเอง และเป็นช่วงเวลาที่เขาเองอะค่ะ ก็กำลังพยายามในการผ่านบททดสอบของเขาอยู่ กำลังพยายามที่จะ move on จากปัญหาหนี้สิน ปัญหาการเงินไปสู่ชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยแล้ว เขารู้สึกเหนื่อยมาก แต่เขายังมีเวลานะคะ ที่จะแอบมาส่องคุณอยู่เสมอเลย แล้วเขาอยากที่จะเป็นครอบครัวที่ดี เป็นคนที่ดูแลคุณได้ เป็นคนที่ ไม่ทำให้คุณรู้สึก เสียเซลล์อะ รู้สึกว่าเขาไม่ดีพอหรืออะไรพวกนั้น มันเลยทำให้เขาอะรู้สึกไม่โอเคเวลาที่เขาไม่สามารถให้ หรือช่วยเหลือทั้งเรื่องของการเงินด้วยนะ แล้วก็ความรู้สึกการ support เหมือนตอนนี้คุณอยู่เหนือเขาทุกด้านเลยค่ะ แล้วเขาก็คิดว่า เขาอยากจะเป็นคนที่อยู่เหนือคุณในรูปแบบของการดูแลคุณได้อะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเขาต้องดีขึ้นกว่านี้ให้ได้ก่อน สิ่งนี้ก็เลยอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาเงียบกันไปอะค่ะ เหมือนต่างคนต่างรู้อยู่ลึกๆอะว่าต่างคนต่างมีโจทย์ในใจที่ต้องไปแก้ไข และรอเวลาของ การเยียวยา การพัฒนาตัวเอง มันจึงไม่มีการสื่อสารมากนักในช่วงเวลานี้ และหลายครั้งอาจจะมีเรื่องของการปรึกษาเพื่อนๆ หรือความสัมพันธ์ที่ยัง คาราคาซังกับคนในอดีต อาจจะเป็นลักษณะของ แฟนเก่าที่เป็นเพื่อน หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันเป็นลักษณะของเพื่อนๆน่ะ ที่มาทำให้เขารู้สึกว่า มัน มันยังไม่เพียงพอ ยังต้องนิ่งไปก่อนนะคะ มันยังเป็นจุดที่เขาอะเชื่อ ว่าเออการนิ่งมันก็ดีสำหรับตัวเขาแล้วก็ตัวคุณนั่นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็เหมือนคนคนนี้ขยันส่อง ขยันมอง ขยันเก็บรายละเอียด เก็บเรื่องราวทุกอย่าง เก็บทุกช็อต ทุกสิ่งที่เขาพอจะรับรู้เรื่องของคุณ หรือว่า ไปได้ข่าว หรือเห็นคุณที่ไหน และบางครั้งเขาค่อนข้างมีโมเมนต์ความมโนนะคะ มโนว่า เออ ถ้าเกิดเขาอะประสบความสำเร็จ เขามีนู่นมีนี่มีนั่น เขาจะให้อะไรกับคุณบ้าง เขาอยากเป็นคนที่เปย์อะค่ะ เป็นสายเปย์ เป็นสายที่แบบ ไม่ใช่การเปย์เพื่อให้ตัวเองดูเป็นคนมีตังค์นะ แต่มันเหมือนเปย์เพื่อให้เขาเห็นความ ความสุขของคุณ เปย์เพื่อให้เขาอะได้ทำให้คุณยิ้มให้กับเขา ให้คุณมีความสุข ให้คุณ ให้ energy ดีๆกับเขาต่ออีกทีหนึ่งอะค่ะ เป็นการรอคอยจังหวะนั้นของชีวิตมากๆเลย ดังนั้นเมื่อเขาอะค่ะพยายามแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกให้คุณเยียวยารักษาความเจ็บปวดซะ และกล้าที่จะไปต่อ ทุกๆวันมันจะค่อยๆดีขึ้นนั่นแหละค่ะ คุณจะได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นในไม่ช้า แม้อาจจะมีเงียบกันบ้างนะคะ แต่มันเป็นไปเพื่อ การพักเบรกให้เราได้เยียวยาจิตใจ แล้วก็เข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะละเลยในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน สิ่งนี้ก็เลยเป็น คำถามที่คุณจะต้องมาแกะประเด็นให้ออกว่ามันมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บเหลืออยู่บ้าง เพราะทวินมันคือการล้างพลังงานล้าง energy ที่ เรามีในความสัมพันธ์อดีตของเราตัวตนของเรา ทั้งหมดมันสะท้อนออกมา แล้วเราเองต้องแก้ไขมันด้วยความเข้าใจใหม่ คุณจึงต้องใช้ความกล้ามากๆที่จะไว้วางใจ การจัดสรรของจักรวาลและพลังงานของเปลวไฟคู่ เชื่อว่าคุณจะได้รับการปกป้องจาก Higher Self และจิตวิญญาณที่ดูแลคุณอยู่ และคุณจะต้องพัฒนาสิ่งที่เขาให้บทเรียนคุณมาค่ะ เพื่อที่จะก้าวกระโดดและเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่เป็นตัวเองได้มากขึ้น มีความสุขได้มากขึ้น และทุกอย่างมันจะบรรจบกันในเวลาที่เหมาะสม แต่เรารู้สึกว่าการนิ่ง การหลีกเลี่ยงการสื่อสาร มันไม่ได้แย่นะคะ แค่เหมือนมันยังไม่พร้อมและยังมีจังหวะเวลาที่ต้องการการพักหายใจหายคออยู่ในพื้นที่ตัวเอง แต่ก็ยังมีความคิดถึงแอบส่องแอบมองแอบสืบเสาะค้นหา แอบอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของกันและกันอยู่ เพียงแต่การไม่สื่อสารเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ได้ใส่ใจ แต่การสื่อสารไปมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เหมือน มันอัดอั้นมานานเนาะ <laughs> มันอัดอั้นมานานแล้วมันรู้สึกว่าถ้าจะได้คุยทั้งทีก็ขอให้คุยแบบสามารถ take care ได้ให้อะไรต่อกันได้ดูแลได้ ไม่ต้องรู้สึกเหมือนคุยคุยหยุดหยุดอะไรพวกเนี้ยค่ะ เพราะงั้นสิ่งนี้ก็คือช่วงเวลาสำหรับการพัฒนาของความสัมพันธ์ทวินเฟลมนะคะ ถ้าหากมีการเลี่ยงๆกันไปก็อาจจะเป็นโจทย์ที่คุณต้องกลับมาเยียวยาแก้ไข ความรู้สึกบางอย่างที่ pop up ขึ้นมาในช่วงที่คุณอยู่กับคู่ twin ของคุณ และทุกอย่างอะค่ะมันจะนำพาไปสู่ความเข้าใจ การเยียวยา การเลื่อนระดับของจิตวิญญาณ การเข้าสู่ความรักไร้เงื่อนไขนะคะ และขอให้คุณค้นพบเส้นทางนั้นไวๆอะค่ะ ขอให้คุณเข้าสู่การ union ในเร็ววันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมรับฟัง การ Subscribe Super Thanks และการเดินทางในการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ เพื่อเปลี่ยนพลังงานของคุณและเปลี่ยนพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมให้กับโลกใบนี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ